เกนครนั่นเองนะคะแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นความโชคดีค่ะของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยนะคะเพราะว่าครั้งนี้นะคะถือว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะได้รับพระราชทานนะคะด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะสำหรับการรับพระราชทานพระประทีปส่วนพระองค์ถึงสองพระองค์นะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าย้อนไปตั้งแต่ครั้งแรกนั้นนะคะก็มีกันตั้งแต่ปี 2547 แล้วด้วยค่ะ เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นค่ำคืนดีนะคะซึ่งในโอกาสนี้ค่ะท่านประธานในพิธีนะคะก็จะได้ร่วมลอยกระทงกันด้วยนะคะที่บึงพลาญชัยแห่งนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะหลังจากที่เราได้จบการแสดงไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เรียกว่าหลายๆท่านก็คงจะกำลังรอเวลาอันเหมาะสมนะคะที่จะได้ร่วมลอยกระทงร่วมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่งดิฉันเชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามองไปแล้วเห็นหลายๆท่านนะคะได้มีการเตรียมกระทงส่วนตัวกันมานะคะในหลายๆรูปแบบด้วยค่ะเอาละค่ะและขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีของเรานะคะก็อยู่ที่บริเวณด้านริมท่าน้ำแล้วนะคะ